สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์แบรนด์คุณภาพจากเพียวไลท์
บี วัน สร้างความมั่นใจทั้งภายในและภายนอก
ซินวี่สิคะ แค่วันละสองแคปซูลก่อนนอน อาทิตย์แรกเนี่ยก็เริ่มรู้แล้ว
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการคุยข่าวบันเทิงครับเต้ยนะครับ
คุยข่าวบันเทิงค่ะ เบลค่ะ
ก็กลับมาพบกับเราสองคนอีกเช่นเคยครับวันนี้คุยข่าวบันเทิงฮะประจำวันอาทิตย์นะครับที่ สิบแปด นะฮะพฤษภาคมนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
วันนี้ฮะเรามีข่าวของคุณตั้มวราวุธโพยิ้มนะฮะรอกันอยู่รวมไปถึงน้องปอยตรีชฎาด้วยคนนี้
ใช่แล้ว
สวยตลอดนะฮะแล้วก็ปิดท้ายกันที่คุณเอมี่กลิ่นประทุมในเบรกแรกนะครับแต่ว่ามาเริ่มกันที่ข่าวแรกกันดีกว่าสำหรับเป็นภาพบรรยากาศครับเป็นงานเปิดตัวนะฮะเป็นพรีเซนเตอร์วันงดสูบบุหรี่โลกนะฮะประจำปี
ถูกต้องค่ะ
สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ซึ่งไม่ใช่ใครที่ไหนนะฮะก็คือหนุ่มตั้มวราวุธโพยิ้มนะฮะแชมป์เดอะสตาร์ปี เก้า นั่นเองนะครับอย่างที่เรารู้กันนะฮะกิจกรรมครับจะจัดขึ้นนะฮะเป็นกิจกรรมรณรงค์วันงดสูบบุหรี่โลกนะฮะในวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้นะครับก็
ค่ะ
อยากจะรณรงค์นะฮะให้ทุกคนนะครับก็ใครที่คิดว่าสูบบุหรี่แล้วเท่เนี่ยเปลี่ยนความคิดใหม่นะฮะไปออกกำลังกายหรือว่าไปทำอะไรที่มันมีประโยชน์จะดีกว่านะครับอ่ะเจอคุณตั้มครับต้องอัปเดตนิดนึงรู้สึกอ่าก็ต้องถามนะฮะรู้สึกอย่างไรบ้างครับได้รับการเป็นพรีเซนเตอร์วันงดสูบบุหรี่โลกนะครับรวมไปถึงอยากจะบอกหรืออยากจะพูดอะไรไหมกับคนที่อยากคิดอยากจะลองสูบบุหรี่นะฮะไปติดตามกันครับ
อือฮึ ค่ะ ค่ะ
ก็รู้สึกดีใจนะครับ แล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆ ที่ได้เป็นพรีเซนเตอร์วันงดสูบบุหรี่โลกนะครับผมปกติก็อยู่ที่โรงเรียนก็จะทำกิจกรรม เพราะผมเคยอยู่ชมรม To Be Number One นะครับของโรงเรียน แล้วก็จะมุ่งเน้นเกี่ยวกับเรื่องยาเสพติดนะครับผมแล้วก็ได้ทำงานตรงนั้น แล้ววันนี้ตัวเองได้มาเป็นพรีเซนเตอร์รู้สึกดีใจมากๆ แล้วก็รู้สึก อยากจะแนะนำและก็อยากจะเชิญชวนจริงๆ ให้ทุกคนงดสูบบุหรี่จริงๆครับก็เขาก็เตือนอยู่แล้วครับว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะครับผมก็อย่าอย่าไปลองเลยนะครับผมซึ่ง มันผมคิดว่าการที่เสียเงินไปกับการซื้อบุหรี่เนี่ย มันถ้าเก็บเป็นเงินจริงๆอะผมว่ามันได้เยอะมากนะจริงๆแล้วมันซองละหลายตังค์มากแล้วก็มันสูบเข้าไปมันมีแต่ทำร้ายร่างกายมันมีแต่สิ่งที่ไม่ดีทั้งนั้นเลยมันไม่ได้มีประโยชน์ใดๆเลยเอาเงินไปซื้อข้าวกินดีกว่าเอาจริงๆแล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วอยากให้ มองว่าไปหาสิ่งอย่างอื่นที่มัน ใช่เปลี่ยนความคิดแล้วก็ไป หาอย่างอื่นที่มันกินแล้วบำรุงร่างกายดีกว่าเยอะแยะมากมายวิตามินวิตามินอะไรเงี้ยซื้อทานดีกว่านะครับอย่าไปซื้อบุหรี่ดูดเลยจริงๆครับ
นะฮะหนุ่มตั้มก็บอกว่าดีใจมากๆแล้วก็ภูมิใจมากๆนะครับที่ได้รับการคัดเลือกเป็นพรีเซนเตอร์วันงดสูบบุหรี่โลกนะฮะประจำปี
ค่ะ ใช่แล้ว
สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด อย่างที่บอกไป
ค่ะ
คือคุณตั้มก็ฝากไว้ด้วยบอกว่าจริงๆแล้วการสูบบุหรี่ในความรู้สึกพี่พี่ก็รู้สึกว่ามันไม่ได้เท่
อืม ค่ะ
เลยนะนะฮะทำอย่างอื่นที่มันเท่กว่านี้เฮ้ยมันมี
เล่นกีฬาเล่นดนตรีหรือว่าทำกิจกรรมอะไรที่แบบเรียกได้ว่าเป็นประโยชน์ดีกว่าเนาะ
มันมีมันมี ถูกต้องเพราะอย่างที่รู้กันบุหรี่มันไม่มีประโยชน์กับร่างกายเลยเลยนะฮะ
เสียตังค์ด้วย เป็นอันตรายต่อปอดด้วย เป็นอันตรายต่อคนรอบข้างด้วยบุหรี่ซองเดี๋ยวนี้ก็เป็นร้อยแล้วนะพี่เต้ยและคิดดูถ้าสูบทุกวัน
ถูกต้อง ถูกต้อง ใช่ฮะ
ถูกไหม
แพงนะ
แพงนะ
เอาตังเอาตังมากินอาหารดีๆดีกว่านะเออ
คือหนึ่งร้อยบาทเนี่ยกินข้าวได้สามมื้อเลยนะสำหรับหนูอ่ะ
ถูกต้องแต่ว่าบุหรี่อาจจะสูบได้ทั้งวันหนึ่ง <laughs> แล้วก็ไม่แน่ใจว่ายังไงนะฮะแต่ฝากไว้ด้วยผลงานคุณตั้มเร็วๆนี้น่าจะมีซิงเกิลใหม่มาฝากกันรวมไปถึงภาพยนตร์นะฮะแผลเก่าเป็นเรื่องแรกของคุณตั้มด้วยรอติดตามแล้วกันนะครับ
โอ้ยไม่ใช่ ค่ะ ใช่แล้วค่ะเดี๋ยวเรามาต่อกันที่ภาพบรรยากาศงานเวทีสาธารณะวันสากลเพื่อการยุติการเกลียดกลัวคนรักเพศเดียวกันและคนข้ามเพศนั่นเองค่ะเขาบอกว่าเนื่องในวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมของทุกปีเนี่ยเป็นวันสากลเพื่อการยุติการเกลียดกลัวคนรักเพศเดียวกันและคนข้ามเพศนั่นเองค่ะเขาบอกว่างานนี้เนี่ยจัดขึ้นเพื่อส่งเสริมการถอดถอนคนรักเพศเดียวกันออกจากบัญชีจำแนกโรคสากลขององค์การอนามัยโลกนั่นเองค่ะแต่ว่าคนข้ามเพศเนี่ยยังถูกระบุว่าเป็นความเจ็บปวด
ครับ ครับ ครับ
เอ่อขออภัยค่ะเป็นความเจ็บป่วยหรือว่าเป็นคนที่มีอาการทางจิตซึ่งอยู่ในบัญชีจำแนกโรคสากลดังกล่าวเนี่ยนะคะที่ส่งผลให้คนข้ามเพศทั่วโลกเนี่ย
อืม อืม ครับ
ได้รับผลกระทบเนื่องมาจากความเกลียดชังการตีตราและความรุนแรงรวมไปถึงการเลือกปฏิบัติในรูปแบบต่างๆอีกด้วยนั่นเองค่ะ
คืออย่างที่เราถ้าย้อนย้อนกลับไปก็มีข่าวประมาณว่าเพศที่สามเนี่ยเออเป็นการพวกสาวสาวประเภทสองนะฮะเข้าเอ่อผับที่นู่นบ้างไม่ได้บ้าง
เข้าผับไม่ได้ผับชื่อดังย่านทองหล่ออะไรอย่างนี้เพราะว่าเหมือนกับว่าเข้าไปแล้วแบบมีการแบบทำสิ่งไม่ดีเกิดขึ้นในผับอะไรอย่างนี้นั่นเองและงานนี้ค่ะเราก็ได้สาวสวยจริงๆกับพี่เต้ยค่ะอย่างสาวปอยตรีชฎาของเราเนี่ยมาร่วมงานในครั้งนี้ด้วยต้องอัปเดตนิดนึงว่าหนังที่จะถ่ายที่จีนที่ตัวเองไปรับงานโกอินเตอร์ที่จีนเนี่ยตอนนี้เนี่ยถ่ายทำไปถึงไหนแล้วแล้วก็แฟนคลับที่จีนเนี่ยเรียกว่าอะไรเห็นว่าเขามีชื่อเป็นภาษาจีนด้วยนะ
ประมาณนั้นครับอืม ประมาณนั้นนะฮะอืม ครับ อืม เออยังไงบ้างยังไงบ้าง อ๋อเหรอ
รวมไปถึงจะได้ชมกันเมื่อไหร่ค่ะแล้วก็เรื่องที่พี่หนูเนี่ยออกมาแฉตอนนั้นพี่เต้ยที่เราเคยอัปเดตกันเหมือนตอนนี้เนี่ยมันยังไม่จบไม่สิ้นสักทีมีโอกาสได้โทรไปเคลียร์หรือว่าได้ไปเจอบ้างไหมแล้วก็ตอนนี้เนี่ยเรียกได้ว่ามีข่าวแบบนี้ออกมาเนี่ยรู้สึกยังไงบ้างเดี๋ยวเราไปฟังค่ะ
เออเออเออ ครับ อืม ครับ
ก็เอ่ออย่างที่เมืองจีนนะคะก็คือทุกๆทุกๆบททุกๆภาพบทภาพยนตร์ของปอยเนี่ยก็ก็คือได้รับบทเป็นผู้หญิงเลยแล้วก็ปอยก็เคยถามกับ director นะคะว่าทำไม ถึงไม่ให้ปอยเล่นเป็นสาวประเภทสองอะไรเงี้ยค่ะเขาก็บอกว่าจริงๆแล้วเขามองภาพลักษณ์เราเนี่ยแล้วก็คนจีนเองเนี่ยคือเขาต้องเอาจากผู้ชมเป็นหลักว่าเขามองเรายังไงพอเขามองเราเป็นผู้หญิงอย่างเงี้ยค่ะเขาก็เลยต้องให้ปอยเล่นเป็นผู้หญิงเขาว่าถ้าปอยเล่นเป็นสาวประเภทสองอะคนจะไม่เชื่ออย่างเงี้ยค่ะ ตอนนี้ไปถ่ายเสร็จเรื่องแรกไปประมาณเอ่อ สี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วค่ะเรื่อง Dead Call หรือเรื่องไทเลียนนะคะก็ เหนื่อยมากเพราะว่าไปยี่สิบห้าวันที่ปอยไปมาก็ ไม่ได้พักเลยแล้วก็แล้วก็เป็นเรื่องที่แบบต้องร้องไห้ตลอดเวลาอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็รู้สึกแบบยากมากแต่ก็รู้สึกดีใจที่ได้ร่วมงานกับนักแสดงชื่อดังหลายท่านแล้วก็ทุกคนเก่งมากพอเราได้ร่วมงานกับเขาอะค่ะคือมันก็ทำให้เราทำงานง่ายขึ้น เปล่าเออ เป่าเอ๋อแปลว่าปอย ก็คือปอยนี่แหละค่ะ แต่ว่าพูดเป็นเป่าเอ๋อเป่าเอ๋อแปลว่า ถ้าเป็นภาษาจีนแปลว่าของมีค่าหรือว่าแก้วอย่างเงี้ยค่ะ ทราบคร่าวๆแล้วค่ะ ก็คือช่วงฮาโลวีนปีนี้แน่นอนค่ะ เรื่องแรกนะคะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือ เป็นภาษาไทยก็คือเรื่องเด็ดคัมภีร์เทวดา บรเยบรเยนอันนี้น่าจะเป็นปีหน้าได้ชมกันค่ะ แต่ต้องถ่ายทำภายในเสร็จจากเรื่องนี้ค่ะ แน่นอนค่ะ เรื่องเรื่องเรื่องที่ปอยถ่ายฮาโลวีนเนี่ยต้องถ่ายในเมืองไทยแน่นอนค่ะ ปอยคิดว่าปอยจบแล้วค่ะ ไม่มีอะไรค่ะ อ๋อ หนูส่ง message ไปค่ะ อ๋อไม่ใช่ค่ะ ไม่ได้ส่งไม่ได้ส่งไปขอโทษแต่ส่งไปบอกว่ารักเขา บอกว่าเขาไม่จำเป็นต้องทำแบบนี้อย่างเงี้ยค่ะ <coughs> ไม่ไม่ต้องเป็นจะต้องแบบว่าทะเลาะกันเลยอะไรเงี้ยค่ะ แค่นั้นเอง ก็เขาไม่ได้ตอบอะไรค่ะ ก็มีคนเล่าให้ฟังเหมือนกันแต่ไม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 ่ ไม่อยากไปดูอะค่ะ อยากให้เรื่องนี้มันจบจบไปเร็วๆ อีกอย่างหนึ่งคือ พูดอะไรไม่ได้มากอะค่ะ เพราะว่ามันก็เป็นเรื่อง sensitive ด้วย อีกอย่างหนึ่งก็คือปอยก็ไม่ได้เป็นแบบนั้นนะคะ ส่วนส่วนในเรื่องของเรื่องเรื่องของธุรส่วนใหญ่นี้ปอยเท่าที่ฟังก็จะเป็นเรื่องของที่ที่เขาเล่าให้ฟังคือเป็นเรื่องธุรกิจ <coughs> ซึ่งซึ่งมันเป็นเรื่องที่ sensitive มากๆในการจะทำธุรกิจลงทุนกับใครอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เป็นเรื่องที่ เราต้องรอบคอบอะนะคะ คือคือการที่บอยไม่ได้ทำด้วยก็ ก็ ก็มันก็ต้องรอบคอบอะค่ะ แต่ปอยก็เข้าใจเหตุผลของเขาค่ะ แล้วก็เรื่องนี้ก็จริงๆก็อย่างที่บอยบอกเสมอว่าบอยก็ยังเคารพเขาเหมือนเดิม เพราะว่าเขายังเขาก็เป็นผู้ใหญ่ แล้วก็เรื่องที่เขาตั้งชื่อปอยจริงๆนะคะ เขาตั้งชื่อปอยจริงๆ ถ้าไม่มีชื่อก็คงคนก็คงไม่รู้จักปอยในชื่อตรีชฎาค่ะ
ค่ะก็อย่างที่สาวปอยบอกว่าเรื่องแรกเนี่ยสำหรับภาพยนตร์ที่ประเทศจีนเขาบอกว่าเรื่อง Dead Call เนี่ยถ่ายไปได้แล้ว สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะพี่เต้ยค่ะคาดว่าตุลาคมนี้เนี่ยน่าจะได้ดูกันแล้วก็อีกหนึ่งเรื่องเดชคัมภีร์โปเยโปโลเยปีหน้าเนี่ยน่าจะได้ดูกันแน่นอนค่ะเขาบอกว่าคือถ่ายภาพยนตร์ที่นู่นเนี่ยถ่ายติดกัน
ครับ
ยี่สิบห้า วันเลยนะพี่เต้ยเออเขาบอกแบบเหนื่อยมากไม่ได้พักเลยนั่นเองค่ะส่วนเรื่องที่พี่นุออกมาแฉที่เกิดเป็นกรณีกันจนมาถึงทุกวันนี้เขาบอกว่าปอยเนี่ยจบแล้วนะแต่ทางนู้นจบหรือเปล่าเนี่ยอันนี้ไม่แน่ใจค่ะแต่ว่าเขาบอกว่าส่งข้อความไปหาพี่นุแล้วแต่ว่าไม่ได้ส่งไปขอโทษนะพี่เต้ย
โอ้โห เออ ครับ อืม สวิต อืม ครับ
แต่ส่งไปบอกว่ารักนะอย่าทำกันแบบนี้เลยไม่อยากทะเลาะกันอะไรประมาณนี้ค่ะมีข่าวแบบนี้ออกมาเนี่ยก็ต้องเสียใจที่เกิดการเข้าใจผิดเกิดขึ้นนั่นเองค่ะ
<laughs> ครับ อ่ะฮะ ถูกต้องนะครับมากันที่อีกหนึ่งงานดีกว่าครับเป็นงานเปิดตัวผลิตภัณฑ์นะฮะของดาเม่ไทยแลนด์นะครับสำหรับนี่เลยดาเม่นะฮะ all in one นะครับ Concentrate Serum นั่นเองนะฮะเขาบอกว่าเป็นอีกหนึ่งนะฮะเซรั่มที่บำรุงผิวได้ภายในหนึ่งเดียวนะฮะมีไม่ว่าเป็นไข่ปลาคาเวียร์นะฮะไข่มุกนะครับรวมไปถึงนี่เลย
ไข่ไก่อ๋อ
รังนก ไม่ไข่ไก่ไม่มีรังนกนะฮะในงานครับก็เจอเป็นว่าที่เจ้าสาวละกันสำหรับสาวเอมี่กลิ่นประทุมนะครับเลยต้องอัปเดตนิดนึงเห็นว่ามีข่าวว่ารับงานเอ่อเป็นพรีเซนเตอร์เป็น
<laughs> ค่ะ
brand ambassador เนี่ยครั้งนี้ฟาดค่าตัวกระจายไปเลยว่าเหมือนกับมีการ
โอ้โห
up ค่าตัวด้วยเป็น
ค่ะ
brand ambassador เรื่องนี้จริงหรือเปล่านะครับรวมไปถึงความพร้อมนะฮะงานแต่งงานนะตอนนี้เตรียมความพร้อมไปถึงไหนแล้วนะครับแล้วก็มีงบบานปลายบ้างหรือเปล่านะครับไปติดตามไหมครับ
อืม
ก็ดีค่ะก็ก็รู้สึกดีแบบเหมือน เราก็มีแบบ มันใกล้วันงานแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะมีตัวผลิตภัณฑ์ที่เข้ามาแบบเสนอค่อนข้างเยอะเหมือนกันอะไรเงี้ยเพราะว่าแบบอาจจะแบบอยากจะช่วยดูเราดูแลตัวเราด้วยอะไรเงี้ยแต่พอมีตัวนี้เข้ามาแล้วก็เขาก็แบบเหมือนลองแบบให้เรามาใช้ก่อนอะไรเงี้ยเราก็เออรู้สึกดีอะไรเงี้ยก็เลยตอบตกลงคุยกันถูกคออะไรเงี้ยค่ะโอเคอยู่ <laughs> โอเคค่ะแล้ว
เจ็ดหลักได้ไหม ประมาณนั้นเหมือนเรา
โอเคโอเคโอเค ช่วงนี้ก็ช่วงทำงานเก็บเงิน ก็ตอนแรกก็คือเหมือนแบบเราก็แบบ เหมือนเรา กักคิวไว้แบบเออใกล้วันแล้วเราก็จะแบบเออแต่พอแบบใกล้พอพอมันใกล้ขึ้นเราก็แบบเออกักไว้ทำไมก็ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยก็แบบก็ก็ต้องทำงานแบบปกติอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบรับงานเหมือนเดิมตอนแรกอะกักไว้ว่าแบบเออไม่อยากทำงานสบายๆแต่พอนั้นเสร็จแบบดูมันสบายไปอะไรเงี้ยก็จะไม่ได้มีอะไรทำอะไรขนาดนั้นเราก็เออทำงานกันเหมือนปกติ แล้วก็ก็ยังคงแบบ เตรียมงานไปทำงานไป ก็จริงๆก็ไม่ค่อยกังวลอาจจะเป็นเรื่องอย่างที่เคยบอกเรื่องแขกรายชื่อที่เราจะต้องคอยแบบ นึกใครได้ก็จดแล้วก็พิมพ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็กลัวว่าการ์ดบางการ์ดอาจจะไม่ถึงมือใครหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยก็จะพยายามส่ง message ไปก่อนเลยว่าแบบเฮ้ยเดี๋ยวจะมีการ์ดนะอะไรอย่างเงี้ยคือแบบเออบางคนแบบคือรู้ว่าแบบอย่างสมมติว่าเราไปงานแต่งใครเราก็กลัวว่าแบบเดี๋ยวจะไม่มีใครว่างหรือเปล่าเราก็จะบอกวันเขาก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ได้ยักมากก็ปกติปกติอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าก็พยายามที่จะแบบให้เป็นงานที่แบบ สบายๆคือเราก็บางทีเราก็อยากจะให้คนที่มาแบบ คนที่เป็นเพื่อนเราคนที่อยู่กับเรามาอะไรเงี้ยแบบมาแล้วก็ได้ฉลองด้วยกันมีความสุขด้วยกันอย่างเงี้ยอย่างงานคือก็คือแบ่งเป็นสองวันวันมั่นก็จะมีชุดไทยกับชุดยกน้ำชาแล้วก็วันแต่งก็จะเป็นชุด ชุดแต่งกับ after party อะไรเงี้ยค่ะไม่ค่อยมีเพราะว่าคุณซีเขาเป็นคนแบบค่อนข้างตามใจเขาก็ไม่ค่อยเหมือนแบบเราเลือกมาแล้ว สมมติว่าเหลือสอง choice สุดท้ายเราก็จะแบบว่าเอาอันนี้หรืออันนี้เขาก็จะแบบเออเอาอันนี้เขาก็จะช่วยเคาะให้อีกทีนึงก็มีเคาะอยู่แต่ว่าแบบเหมือนแหม่มจ๋ายังถ่ายอยู่แล้วแบบมันแดดร้อนอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยยังไม่ได้เข้าคอร์สแบบกลัวแบบเข้าคอร์สก็ต้องตากแดดอยู่ดีก็เลยเดี๋ยวใกล้ๆแป๊บนึงแต่ก็ยังไปอยู่แต่อาจจะไม่บ่อยมาก
นะฮะเรื่องของฟันค่าตัวหรือว่าอัพค่าตัวรับงานนี้เขาบอกจริงๆแล้วโอ้โหคือก็ได้ระดับหนึ่งนะฮะการเป็น
ค่ะ
brand ambassador หรือว่าการเป็นพรีเซนเตอร์
อืม
ราคามันก็ต้องสูงเป็นธรรมดากว่ากว่ากว่าดาราปกติที่มาร่วมงานอยู่แล้วนะครับแต่ว่าราคาไม่ได้แบบโอ้โหสูงแบบโอ้ยเวอร์ขนาดนั้นนะฮะเป็นระดับปกตินั่นเองนะครับรวมไปถึงความพร้อมตอนนี้ก็บอกว่าพร้อมแล้วนะฮะชุดพร้อมแล้วแล้วก็ทุกอย่างพร้อมแล้วตอนนี้คือเหลือรออย่างเดียวคือนะฮะ
ใช่แล้ว ค่ะ อืม รออะไรคะ
รอวันงานเลยนะเขาบอกว่าณตอนนี้คือหลายๆคนถามว่าแล้วคอร์สเข้าคอร์สเจ้าสาวหรือเปล่า
<laughs> เออต้องมีแบบขัดพงขัดผิวเพราะว่าเป็นวันที่ผู้หญิงหลายๆคนเนี่ยอยากจะสวยที่สุดในชีวิต
อืม ครับ แต่ว่าเขาบอกณตอนนี้ยังไม่ได้เข้าคอร์สเลยเพราะว่าณตอนนี้คือถ่ายละครอยู่คือถ้าเข้าคอร์สไปมันถ่ายละครตากแดดก็เหมือนเดิม
อ๋อ อืม ก็ดำก็ผิวเสียเหมือนเดิม
ประมาณนั้นเขาบอกว่าใกล้ๆวันอีกทีก็เดี๋ยวรอเข้าคอร์สทีเดียวแต่ไม่ต้องห่วงสวยอยู่แล้วนะฮะสำหรับคุณเอมี่กลิ่นผมก็ขอแสดงความยินดีล่วงหน้ากันแล้วกันนะครับอ่ะแต่ว่าช่วงนี้พักเบรกสักครู่หนึ่งครับ
ค่ะ
ชอบไหมภรรยาหุ่นอ้วนๆแบบนี้
ไม่อะ
แล้วหุ่นตุ้ยนุ้ยแบบนี้ล่ะ
ไม่อะ
หุ่นสวยเป๊ะแซ่บเวอร์แบบนี้เป็นไง
ใช่เลย โดน แบบนี้โดน แล้วไงอ่ะ
อยากมีหุ่นดีหุ่นเพรียวนะคะ เลือกซิลวี่ค่ะ
ทำธุรกิจตรงนี้มีสื่อให้ท่านรองรับด้วยแล้วก็มีรายได้ทำให้มีรายได้ในครอบครัวท่านเป็นรายได้เสริมคนทำงานประจำไม่ต้องลาออกนะคะทำรายได้เสริมของงานเครือข่ายอยู่บ้านนอนอยู่บ้านก็มีรายได้
New เค ซี Life ไม่ต้องเก่งไม่ต้องรวยก็ทำได้ครับ
New เค ซี Life แผนการตลาดสั้นง่ายได้ไวสม่ำเสมอ New เค ซี Life ใส่ใจในตัวคุณ
ซินวี่สิคะ แค่วันละสองแคปซูลก่อนนอน อาทิตย์แรกเนี่ยก็เริ่มรู้แล้ว สนใจโทร ศูนย์ แปด ห้า หก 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 แปด สาม สี่ เจ็ด ศูนย์ แปด สี่ เก้า สาม แปด หนึ่ง หนึ่ง แปด สาม ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ เก้า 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 สาม สี่ เจ็ด
กลับมาพบกับรายการคุ้ยข่าวบันเทิงนะครับในเบรกที่สองนะฮะเบรกนี้ครับเราจะมาอัปเดตข่าวนะของคุณนี่เลยคุณแท่งศักดิ์สิทธิ์นะฮะรวมไปถึงคุณใบเตยอาสยามนะครับแล้วก็คุณหยกธัญกันนะฮะแต่ว่าเริ่มกันที่ภาพบรรยากาศเป็นเบื้องหลังกันนะครับ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ค่ะ
เอ็ม วีซิงเกิลใหม่ของคุณแท่งศักดิ์สิทธิ์และกันครับกับเพลงเหลือเป็นคนสุดท้ายนะฮะเขาบอกว่าเพลงนี้เป็นอีกหนึ่งเพลงนะฮะสำหรับคนที่เหงาอยู่แล้วบอกว่าฟังเพลงนี้ต้องเหงาแบบ
อืม เห็นเขาบอกว่าเพลงนี้เนี่ยได้เนื้อหาเพลงเนี่ยสร้างมาจากชีวิตจริงของพี่แท่งด้วย
สุดๆเลยอ่ะอืม อืม ถูกต้องนะเป็นการแบบว่าล้อเลียนตัวเองนะครับเลยต้องไปถามกันว่าเพลงนี้
ค่ะ